สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ออกมานาครับ มาเบิ่งอ้อย นี่อ้อย พาพี่น้องเบิ่งสวนอ้อยครับ นี่คืออ้อยที่ผมปลูกเองครับ อายุ 4 เดือนนะครับ นี่อายุได้ 4 เดือนแล้ว นี่ดูความงามของอ้อยครับ สูงจะส่ำหัวแล้วครับนี่ ประมาณนี้ครับ อ้อยอายุ 4 เดือน อ้อยพันธุ์ขอนแก่น3 ให้พี่น้องได้เบิ่งว่านี่คืออ้อยที่ผมปลูกไว้นะครับ ผ่านไป 4 เดือนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ให้ปุ๋ยรอบ 2 ไปแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้ายาคุมนี่ ยาฆ่าหญ้ายาคุมก็จะบ่มีครับ มาเบิ่งความงามของอ้อยพันธุ์ขอนแก่น3 ปีหน้าก็จะขายพันธุ์อ้อยอยู่ครับ พันธุ์ขอนแก่น3 ผู้ใดที่อยากได้พันธุ์ขอนแก่น3 ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ พาพี่น้องมาเบิ่งความงามของอ้อยพันธุ์ขอนแก่น3 พี่น้อง นี่อายุ 4 เดือนเป็นจั่งใดครับ งามบ่ เพราะปกติผมปลูกอ้อยเสร็จแล้วผมก็ให้น้ำระบบโซลาร์เซลล์นะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละสูบน้ำใส่อ้อย ก็ให้ทั้งน้ำราดแล้วก็ให้ทั้งน้ำหยดพร้อมนะครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 4 แผงครับ เห็นปะ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 4 แผงที่ผมสูบน้ำใส่อ้อย นี่สูบน้ำใส่อ้อยของอ้อยผมครับ แผงนี้จำนวน 4 แผงเป็นโมโนฮาล์ฟเซลล์ โมโนฮาล์ฟเซลล์ครับ แผงละ 450 วัตต์ครับ แผงละ 450 วัตต์ เราใส่ซับเมิร์สขนาด 1,500 วัตต์นะ ซับเมิร์ส 1,500 วัตต์นะครับ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สูบน้ำใส่อ้อยครับ ออกมานาครับ มาเบิ่งนี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเว็นพี่น้อง อ้อยกะนะครับ บางต้นกะเพียงคอ บางต้นกะสูงท่วมหัวเนาะ นี่ครับ พาเบิ่งความงามของอ้อยครับ ทุกพื้นที่เลยนะครับ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปช่องดุษฎีชาแนลก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องดุษฎีชาแนลครับ พี่น้องกดติดตามครับ แล้วจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆก่อนไผครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ